อันนี้ก็จะเป็นปราสาทหินเมืองต่ำนะครับ ใช่ไหม ปราสาทหินเมืองต่ำนะครับเนี่ยห่างจากเขาพนมรุ้งหลายกิโลนะครับเป็นสิบกิโลนู่นนะครับ นี่นะครับ อันนี้มันจะอยู่ในสถานที่ชุมชนนะครับ ด้านข้างก็จะมีชุมชนครับ บ้านเรือนของประชาชนนะครับ รอบข้างนะครับ นี่นะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับ สวยเหมือนกัน ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ไง ขึ้นไป อูเธอถ่ายกันสวยดีอยู่ด้านในไป ขึ้นไปครับ นี่นะครับ อู้สวยเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ลาย อันนี้ก็จะเป็นลายดอกบัวนะครับ ที่เขาทำนะครับ นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในเลยนะครับ ข้างในว่าจะสวยแค่ไหนครับ อู้พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับ สองฝั่งครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านเรือนประชาชนนะครับ นี่นะครับ ก็สวยนะครับ สวย อาจจะสะท้อนแสงหน่อยนะครับ นี่นะนี่ก็น่าจะเป็นต้นมะม่วงหลายพันปีครับ นี่นะ